สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างแซมนะครับ วันนี้ช่างแซมจะมาอธิบายขั้นตอนการขัดเคลือบไฟหน้านะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นครับมาดูก่อนนะครับว่าไฟหน้าเป็นยังไงครับผมนี่ครับผมเหลืองหมองกันเลยทีเดียวนะครับทั้งด้าน2ด้านเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เหลืองหมองนี่ก็เกิดจากการใช้งานครับ อันดับแรกครับผมก็มา marking กันก่อนครับ marking กันก่อนนะครับ marking ในบริเวณที่เราจะขัดนะครับส่วนเกินบริเวณที่เราจะขัดเนี่ยก็จะเป็นผิวตัวรถเนาะ body ใช่ไหมครับ body bumper ตรงนั้นนะครับเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับเพราะว่า ตรงนี้เราก็ต้อง marking ไว้ พอกันกระดาษทรายครับกันกระดาษทรายไปโดนนะครับเพราะว่าถ้ากระดาษทรายโดนปุ๊บมันจะทำให้สีรถลูกค้าครับผมถลอกได้นะครับต้อง marking ดีๆที่ใช้นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเทปกาวย่นหรือวาชิเทปนะครับวาชิเทป ใช้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง1นิ้ว2นิ้วนะครับที่ผมใช้อยู่นี่คือ2นิ้วนะครับ2นิ้วก็ราคาแพงหน่อยครับใช้1นิ้วก็ได้นะครับใช้1นิ้วก็ได้ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้1นิ้วแล้วนะครับตอนนี้เป็นคลิปเก่า อยู่นะครับพอดีถ่ายไว้นานแล้วแหละแต่ไม่ได้มาตัดต่อแล้วก็ไม่ได้เอามา ทำให้ดูนะครับนี่ครับ marking ในบริเวณที่กระดาษทรายเราจะไปโดนนะครับ เราก็ติดไว้ติดเทปไว้ป้องกันไว้นะครับ ติดรอบเลยนะครับติดรอบโคมไฟเลยนะครับติดรอบโคมไฟเลย ถ้าเปิดฝาหน้าได้นี่ครับมันก็จะลดความเสี่ยงบริเวณที่โดนฝาหน้านะครับออกไปอีกนะครับเราก็ประหยัดเทปเราด้วยนะครับ นี่ครับผมแปะให้เรียบร้อยเลยทีเดียว เมื่อแปะเสร็จแล้วครับว่าปิดต่อไปก็เป็นการ ขัดแล้วครับผมต่อไปครับนี่ครับกระดาษทรายเบอร์320ครับบรรจงขัดเลยครับ ละเลงเลย ขัดนะครับผมจนกว่าที่น้ำนะครับจะเปลี่ยนสีนะครับขัดแรกๆเนี่ยน้ำจะออกเป็นสีเหลืองนะครับน้ำเป็นสีเหลืองเลย เหลืองอ๋อยเลยนะครับขัดจนกว่าน้ำจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ขาวๆขุ่นๆนวลๆนะครับขัดไปเรื่อยๆ เบอร์320เนี่ยเป็นเบอร์แรกนะครับที่ขัด กัดจากหยาบไปหาละเอียดนะครับขัดจากหยาบไปหาละเอียด ผมแนะนำเป็นเบอร์320นะครับผม320หรือ400นะครับ ก็ได้ ไม่แนะนำให้สูงกว่านั้นเพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นครับมันจะขัดช้านะครับผมมันจะออกช้ามากๆเพราะว่าไอ้เหลืองๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนานะครับไม่ใช่บางๆนะครับ เราขัดไปเรื่อยๆครับขัดโอ้เบอร์แรกเนี่ยขัดหนักๆเลยครับขัดเต็มที่ครับผม ต่อไปก็เบอร์ที่2ครับเบอร์ที่2เนี่ยก็มีหน้าที่เพียงเก็บนะครับเก็บรอยกระดาษทรายเบอร์320นะครับให้มัน ออกนะครับ ก็ไล่ทีละเบอร์ครับอันนี้ก็เบอร์600นะครับผมขัดไปครับเบอร์600ขัดให้ทั่วนะครับ เบอร์320ครับผมเบอร์320ผมแนะนำให้ขัด 2-3 รอบนะครับ 2-3 รอบเลยแล้วก็เบอร์600เนี่ยผมแนะนำให้ขัดประมาณ2รอบนะครับ2รอบขัดจนจบปุ๊บแล้วก็มาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ 2 รอบ เสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับพอดีว่ายังเป็นไข้ไม่ค่อยสบายนะครับยังไม่หายดีแต่ก็เพื่อ เพื่อนๆครับมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับช่วงที่ทำอะไรไม่ได้ทำงานไม่ได้ก็มาทำคลิปแล้วกันเนาะ นี่ครับก็ขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คืองานขัดนะครับไม่ใช่งานลูบนะครับไม่จะลูบนะครับ พยายามออกแรงด้วยนะครับออกแรงกดแล้วก็ขัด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 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวช่างแซมจะพาไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ ในกล่องเครื่องมือของช่างแซมนะครับในการขัดรถนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาต เป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ขอให้ดูวิธีการขั้นตอนกันก่อนนะครับว่าทำยังไง นี่ก็เบอร์600นะครับเบอร์600กระดาษทรายที่ผมใช้อยู่นะครับใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์ 3M นะครับเอ้ยไม่ใช่กระดาษทรายยี่ห้อ 3M นะครับต่อไปครับผมเบอร์ที่3ครับเป็นเบอร์ 1000 นะครับเบอร์ 1000 ขยับมาเรื่อยครับทีละ step นะครับ320 600แล้วก็มา 1,000 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ 1,000 ครับบรรจงขัดเหมือนเดิมครับขัดไปเรื่อยๆ 1,000 ก็2รอบเหมือนกันครับ ครับจนจบแล้วนะครับแล้วก็มาเก็บอีก1รอบนะครับสัก2รอบ จะแจ่มมากเลยครับเห็นไหมครับตอนนี้เมื่อกี้นี้ เบอร์320เริ่มขัดใช่ไหมครับมันเริ่มจะขาวแล้วตอนนี้นี่ครับสีโคมที่แท้จริงนะครับคือสีนี้นะครับมันไม่ได้เป็นสีเหลืองนะครับ มันไม่ได้เหลืองนะครับที่เหลืองเนี่ยมันเหลืองจากภายนอกไม่ได้เหลืองจากภายใน ก็คือว่าไอ้น้ำยาแลกเกอร์ตัวเก่าครับจากโรงงานมามันเสื่อมนะครับต่อไปครับเบอร์ 1,500 ครับเบอร์ 1,500 นะครับ กระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์ 1,500 แล้วก็ขัดเหมือนเดิมครับ 1,500 เนี่ยขัดรอบเดียวก็พอนะครับขัดรอบเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บเบอร์ 1,000 เฉยๆครับซึ่ง 1,000 เรามันไม่ได้กินลึกอะไรมากมายนะครับ ก็ขอแค่ขัดให้ทั่วพอนะครับขัดให้ทั่วพอ1รอบจบพอนะครับ ขัดเบอร์ 1,500 ครับเบอร์สุดท้ายแล้วครับของผมมี4เบอร์นะครับมีเบอร์320 600 1,000 1,500 นะครับผมกระดาษทรายน้ำ4เบอร์นะครับ ต่อไปครับพระเอกของเรามาแล้วครับผมนี่ครับ clear coating ครับเป็นแลกเกอร์ clear นะครับเป็นแลกเกอร์ clear ที่ใช้สำหรับไฟหน้าโดยเฉพาะนะครับเขาเรียกว่า clear steam นะครับตัวนี้ clear steam ได้ใช้ไอร้อน คือทำให้ clear มันร้อนนะครับผมแล้วก็เกิดเป็นไอระเหยแล้วก็เอาไอระเหยมาเป่านะครับซึ่งกาที่ผมถืออยู่ครับเนี่ยตัวนี้เป็นกาวิเศษ เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวผ่ากาให้ดูนะครับว่ากาตัวนี้มีอะไรบ้างอยู่ภายในนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับติดตามกันด้วยแล้วก็ เครื่องมือเนาะ2คลิปเนาะโอเค นี่ครับผมเป่าไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการเป่านะครับไม่ใช่การดูดนะ มีหลายท่านถามมานะครับผมว่ามันดูดหรือเปล่าไม่ได้ดูดนะครับมันเป่านะครับ เป่าค่อยๆเป่าครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วนะครับ มันก็เลยเหมือนดูเร็วนะครับ จริงๆแล้วผมค่อยๆนะครับ ผมค่อยๆเป่าค่อยๆเป่าค่อยๆไล่นะครับ อย่าพยายามแบบเป็นไปทำอย่างไปทำที่อื่นแล้วก็วกกลับมาที่เดิมนะครับ มันจะทำให้ไม่ทั่วนะครับ ไม่ทั่ว ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่นะครับ เป็นไงครับ ใสอย่างของใหม่ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวช่างแซม <laughs> ชมตัวเองก็เป็นฮะ เป็นไงครับ นี่ครับ ใสกริบครับผมยังกับของใหม่เลย ฟ้าบนี่สุดยอดครับผมนี่จบงานแล้วครับ เป็นแบบนี้ครับ รถดูใหม่ขึ้นเลยทีเดียว นี่ใสปิ๊งครับผมอย่างของใหม่ครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ช่างแซมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ช่างแซมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ